ก็ขอสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะผมอยู่เกม FC Mobile เช่นเคย ซึ่งวันนี้มีกิจกรรมอัปเดตมาใหม่ ซึ่งผมจะพลาดได้อย่างไร ซึ่งก็มารับของดีแลกกันก่อน เพราะว่าผมไม่ได้เข้าเกมนานนะผมเพราะว่าแบบก็ปกติก็เล่นในมือถือเนาะอันนี้ในคอมนะผมก็เอาไว้เอาไว้ทำคอนเทนต์นะครับผม อ่าซึ่งผมก็งงเหมือนกันนะปกปกติน่ะสองสองวันแรกของเขาเรียกว่าอะไร กิจกรรมฮาโลวีนนะทุกคน ปกตินะอู้ทำไมรางวัลรีแรงมาเยอะจัง ปกติอะรางวัลฮาโลวีนสองสองวันแรกมันจะเป็นเงินแบบหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นอย่างนี้ใช่ไหมคน แต่ว่าแต่ว่ามาเนี่ยสามวันเนี้ยมันจะเป็นเงิน แต่วันเนี้ย เมื่อวานอะมันจะเป็นเพชรแดง ซึ่งผมก็ไม่ได้เข้าเกมมาก็อดได้ไปเพชรแดงสองพันเพชรนะครับผม แล้วก็วันนี้เป็นมาเชโน่สองตัว อี เอ แจกแจกอย่างเอาอะทุกคน แจกอย่างดีอะ อี เอ ขอบคุณมาก อี เอ น่ะ แล้วก็ได้มาเชมาสองตัวแล้วผม แล้วก่อนที่เราจะไปเข้าคอนเทนต์นะครับผมเราก็จะมาตีบวกโชว์กันก่อนนะครับผม แล้วก็มีโคเซ่เข้ามาใหม่ด้วยนะผมเป็นโคเซ่ที่เอาไว้ในร้านค้าเอาไว้ ล่อล่อตังคนนั่นแหละทุกคน อ่ะซึ่งฟูเอซีมิลานก็ยังไม่ได้ทำนาทีนะทุกคนก็ดองไว้อย่างเงี้ยแหละเดี๋ยวก็ได้ดูกันนะครับผม ซึ่งตัวที่เราจะตีในวันนี้เราจะตีทางด้านของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วมันจะตีตลอด แต่คราวนี้ผมจะไม่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่ะผมหลับตานะ อ่ะผมหลับตาอยู่นะครับตอนนี้กดยืนยันไป แล้วยังไงตอนนี้ผมไม่รู้นะผมหลับตาอยู่แต่ครับผม อ่ะอีกรอบนึงมา ไม่ได้หวังอะไรมากหรอก หลับตา ทุกคนบอกเลยติดหรือแตก ติดหรือแตกโอ้โหเรียบร้อย โอ้โหไม่น่าเลยน่าจะไปตีตัวอื่นนะผมอ่ะก็ประมาณเนี้ยมาเข้าเรื่องกันแล้วผมส่วนหน้าเขาเรียกว่าอะไร หน้าหน้าเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยถือว่าสวยนะผมสวยเลยอ่ะมาเริ่มกับกิจกรรมใหม่ อันแรกกันก่อนไม่ใช่กิจกรรมใหม่กิจกรรมที่เข้ามาแล้วจะเป็นบทใหม่นะผมก็คือ กิจกรรมนิโบตาเดเลสนะผม อ่ะ สำหรับกิจกรรมนิโบตาเดเลสไอ้โหวตผมก็มาอัปเดตแล้วนะก็ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะผมส่วนการโหวตนะ ส่วนหน้าหลัก จะมีการเพิ่มรอบสิบหกทีมเข้ามานะครับผม อ่ะ ไม่สิรอบรองชนะเลิศนะครับผม รอบรองชนะเลิศมันจะเป็นยังไง นี่ครับผมอันนี้คือนักเตะนะที่เราที่นี่คือทีมของเรานะผม ทีมของเราที่เราจะเอาไปเล่นกับคู่แข่งนะ เราก็จะเอามาเล่นนี่นะผมแบบนี้เลย เล่นเสร็จเราจะได้ หนึ่งพัน เพชรนะผมส่วนนี้ต้องรออีกหกวันนะผมเล่นไปเราจะได้ สองล้านนะผมประมาณนี้เลยก็ไม่มีแล้วผมส่วนตรงรางวัลนะผม ตรงรางวัลไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยครับผมแบบธรรมดาจัดดูดิเหมือนเดิมเป๊ะนะครับผมเหมือนเดิมเป๊ะ อันนี้คือผมยังไม่ได้เล่นไงมันเลยไม่ปลดล็อกนะแต่จริงๆคืออันเดิมครับผมอันนี้คืออันเดิม อันเดิมเลยนักเตะไม่มีเพิ่มด้วยคืออันเดิมเลยทุกคน อันเดิมเป๊ะๆนะครับผมไม่มีอัปเดตอะไรเลยนะครับผมสำหรับกิจกรรมนี้ก็ มีแมตช์ให้มาเล่นเพิ่มนั่นแหละ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะผมก็จะมีทัวร์รีวิวใหม่แล้วก็มีแลกเปลี่ยนเป็น ตัวนี้ผมไม่รู้ตัวอะไรนะผมแล้วก็รีคังอินเก้าแปดก็มาแลกกันได้นะครับผมส่วน ที โอ ที ดับเบิลยู ค่อนข้างน่าสนใจนะผมสำหรับ week นี้ มันจะเป็นเมสซี่กับแฮร์รี่เคนนะครับผมสำหรับ week นี้ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมส่วนตัวอื่นที่น่าแลกหน่อยมีเมสซี่ครับผมดูดู stat ดิทุกคน ซ้ายห้าขวาห้านะ พลังแฝงครบจัด พูดแต่ไม่มีเลี้ยงเร็วทุกคนจบแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรก็ถือว่าเล่นได้อยู่ว่าผมเมสซี่แฮร์รี่เคนก็ สามดาวจบ โอเค <laughs> ไม่ต้องดูเพิ่มเลยส่วนอื่นก็ดูเอาแล้วผมมีโอบามีเปดี้พวกนี้ครับผมก็ดูเอานะ อ่าเดียบี้พวกนี้คาร์ดี้นะครับผม โอเค อ่ะไปดูส่วนกิจกรรมสุดท้ายที่จะอัปเดตแล้วผมก็คือ กิจกรรมที่อทีหรือกิจกรรมฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมซึ่งเป็นกิจกรรมใหม่นะอันนี้ ที่นี้เบลลี่แฮมอธิบายอย่างเงี้ยผมก็ตัดข้ามๆไปซึ่ง Star Pass ของกิจกรรมฮาโลวีนนะครับผมก็คือกิจก็คือ Star Pass ของอารามาตอเร่ครับผมสำหรับสายเติมก็จะมีอุรุกี้แถมมาให้แล้วผม ซึ่งมาเชียโน่ในนี้ถ้านับแบบรวมสายเติมกับสายฟรีนะหนึ่ง สองสาม มีนักเตะระหว่างทางมีเลมิน่าครับผมแล้วก็สี่นะ แล้วก็ห้า แล้วก็มีดูเด็กครับผมโอ้แล้วก็มีนักเตะระหว่างทางเยอะนะเนี่ย มีอเล็กเฟอร์กูสันด้วยครับผมไม่ดีอีวานเฟอร์กูสันพูดผิดนะครับผม ส่วนสุดปลายทางเนี่ย สายฟรีที่ตัวเก้าแปดนะเออถ้าเปิดด้วยพวกไปส่งเมสซี่นี่รวยนะครับทุกคนห้าร้อยล้านนะเมสซี่เก้าแปดนะทุกคน อ่ะสำหรับ Star Pass เอาเอาไปกด home ทำไมสำหรับ Star Pass ก็ประมาณนี้นะครับผมส่วนกิจกรรมที่เหลือเนี่ยไม่มีอะไรยากเลยผมอธิบายนะครับผม อ่ะสำหรับตรงนี้ มันจะ มีข้างหน้าผมในอีเวนต์วันพีซีนะนี่คือโลโก้ครับผมที่ให้เราตามเก็บโลโก้ทั้งหมดนะเดี๋ยวผมไปอธิบายอีกที ส่วน ตรงบ้านผีสิงก็คือ แบบเป็นการทำกิจกรรมปลดล็อกหน้าแรกแน่ทุกคน ก็คือมีดูโฆษณาผมดูได้สามครั้งนะค รั้งละยี่สิบแต้มนะครับผมแล้วก็เล่น skill game กับแมตช์นะครับผมให้ครบมันก็ได้รับแต้มอะไรพวกนี้นะผมแต้มฟักทองนะซึ่งแต้มฟักทองเนี่ยเราก็จะเอาไว้เดินตรงนี้ครับผม เดินตรงลานสนามนะเราต้องใช้แต้มอ่ะสมมติพวกผมกดเริ่มนะ สมมติผมกดเริ่มปุ๊บเห็นไหมมันจะมีทางเลือกให้เราอ่ะอย่างนี้โอ้โหทำไมไอดีนี้ได้มาเชทุกคนไอดีไอดีไอดีเอ่อไอดีหลักผมอะ เดินจนถึงนี่แล้วนะ ไม่ไม่ดียังไม่ถึงถึงนี้ละยังไม่ได้มาเชทั้งตัวทุกคนแล้วดูไอดีนี้ได้มาเช มันก็จะประมาณนี้ครับผม แล้วก็ สำหรับตรงนี้ก็คือถ้าเกิดว่าสมมุติเราเดินถึงครบตรงนี้ครับผมเราก็จะได้รับอันนี้นะครับผมซึ่งมันจะมีปลดล็อกแต่ละกระดานนะผมและถ้าเกิดเราทำครบหมดทุกกระดานเราก็จะได้รับ เขาเรียกว่าอะไร อันนี้นะคะผมก็ต้องเคลียร์หมดนะคะผม ส่วนไอ้โลโก้เนี่ยรับจากตรงไหนเราต้องเดินตรงนี้ผมหาที่มันจะเป็นรูปแบบ Secret World แบบเป็นแบบวงกลมวงกลมเป็นหมุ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 นนะทุกคนถ้าเกิดเราเจอนะให้เรากดเข้าไปนะผมแล้วมันก็จะปลดล็อก Secret World ซึ่งใน Secret World เนี่ย มันจะมีทางด้านของโลโก้พวกนี้เลยทุกคนให้เราไปแลกแต้มนะผมซึ่งเราก็ต้องทำให้ครบถึงมันจะปลดล็อกหน้านี้นะคะผม ก็ไม่มีอะไรมากเลยนะผมและเกิดอยากหาแต้มเพิ่มก็มีใน ภารกิจรายวันนะคะผมนี่ภารกิจรายวันแล้วก็ภารกิจรายรายรายอีเวนต์นะคะผม จะบอกเลยบันทึกเหตุการณ์ไอคอนนี้นะคะผม แล้วก็บันทึกเหตุเหตุการณ์ไอคอนนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นคล้ายๆอันเก่าเลยทุกคนแต่มันจะแยกจากอันเก่านะคะทุกคนอันก็คือ เอาง่ายๆเลยเนี่ย ให้เข้ากิจกรรมใช่ไหมคนก็ให้เก็บแต้มเนี่ยเก็บแต้มแล้วก็มาแลกรับของรางวัลตรงนี้รายวันมันก็จะสุ่มนะครับทุกคนแล้วก็ มันสามารถให้เราเล่นอ่ะคล้ายๆอันแรกเลยแต่ว่าไม่ต้องใช้แต้มอะไรเลยนะครับผมเนี่ยสามารถกดเล่นได้เลยนะครับผม สามารถกดเล่นได้เลย แล้ว อันนี้ ไอดีหลักผมเก็บรอยคิงกับกาซิยัสภายในวันแรกแบบไม่ต้องอะไรทำเลยดูทุกคนมันมีไอ้นั้นมาให้เล่นไม่รู้เรื่องเขาตั้งใจหรือมันบั๊กนะทุกคนเนี่ยมันเปิดไว้ให้ตรงนี้เลยแล้วเราก็เล่นเสียแล้วก็รับรับรอยคิงรับกาซิยัสได้เลยทุกคน อ่ะ ประมาณนี้ผมสำหรับกิจกรรมนี้นะถ้าใครอยากรับเร็วก็ ทำแบบถึงบอกไปแล้วผมไม่ต้องนั่งไล่เล่นนะอ่ะมาเล่นตั้งแต่น่ะอันนี้เลยได้ชัวร์สี่นัดได้เลยนะครับผมต่อเวลาพิเศษอันนี้น่าจะเป็นส่วนสุดท้ายที่ผมจะไอ้นี่ให้ดูแล้วนะครับผม ต่อเวลาพิเศษก็จะมีประมาณนี้เลยครับผม อันเนี้ยผม ผมลองแลกใน ไอ ดี หลักแล้วไม่ได้มาเชสักตัวทุกคนมันจะเป็นแบบนี้เลยเดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะผมเปิดให้ดูแล้ว มันจะเป็นแบบเนี่ยอุ้ยเดลเบโลคือมันจะเป็นสุ่มนักเตะบวกมาเชทุกคน คือใครตรงนี้ก็ได้จะได้มาเชนะผม ส่วนนี้ก็คือเนี่ยต้องใช้สามหมื่นแต้มแต่แต้มหาไม่ยากเลยจำได้แลกแต้มมากสุดมันได้ เจ็ดพันกว่าบ้างผมไอดีหลักผมก็แลกไปแล้วนะ อันนี้ก็สองหมื่นห้าส่วนนี้หมื่นสองนะครับผม ก็ลองไปดูดูเอานะผมส่วนนี้ก็เป็นพวกใน YouTube กับทุกคนอะแบบสมมติใครอยากดูไลฟ์อะไรเงี้ยก็ไปดูย้อนหลังได้นะผมหรือบางทีมันไลฟ์อยู่ก็จะแบบให้เราดูไลฟ์ได้นะผมนะเห็นไหมมันมีพวกคลิปวิดีโอใน YouTube มาให้เราดูนะผม ก็ถือว่าดีนะ แลกเปลี่ยนก็เหมือนเดิมนะผมนี่ ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะผมส่วนแค่เปลี่ยนแต้มใหม่ให้เราเห็นไหมทุกคน แต้มมากสุดเนี่ยสองพันสี่ สามพันสี่อะไรเงี้ยส่วนเราก็ใช้ใช้แต้มเดิมเอามาแลกนะผมอันนี้ ใช้แต้มเดิมเอามาแลกอะลองลองแลกให้ดูมันเป็นแต้มเอาแบบเอามาย่อยแต้มทิ้งนะผมอันนี้แปดสิบอ่ะแลกอีกอันหนึ่งอ่ะแลกมาอ่ะแปดสิบครับผมอ่ะสำหรับกิจกรรมที่อัปเดตเข้ามา ก็ประมาณนี้นะครับผม ในร้านค้าก็เปิดให้ดูกันนะก็แพ็คก็น่าเติมอยู่นะครับผมล่อตาล่อใจอยู่ แล้วก็มีโคเซ่ครับผมให้เราจ่ายตังค์มาสิบห้าบาทโคเซ่ตำนานโคเซ่สิบห้าบาทหรือเปล่า ส่วนเออเขาเรียกว่าอะไรแพ็คประจำวันแพ็คพื้นฐานเนี่ยก็ปรับ rate นะผมโอเค อะไรอย่างนี้ครับผมแล้วก็ เอฟ ซี Point แต้ม เอฟ ซี ก็เหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรมากเนาะตรงนี้ส่วนแลกเปลี่ยนอันนี้ก็ใช้แต้มเดิมมาแลกได้ครับผมแต้ม Universal Token แต้มแรงครับผม แล้วก็แต้ม Anniversary แล้วก็แต้ม Star Pass นะครับผม อ่ะคู่แข่งไม่ใช่ก็ไม่มีอะไรเนาะอ่ะเดี๋ยวปิดเปิดแพ็คเปิดแพ็คส่งท้ายเลยโอเคนะทุกคนเปิดแพ็คส่งท้ายกันทุกคนมา เปิดแพ็คส่งท้ายทุกคนก่อนจะปิดคลิปกันนะครับผมก็ต้องมาเปิดแพ็คส่งท้ายกันหน่อยอ่ะสามพันเพชรลุยขอร้อยสามพอจบให้หวังมากหวังร้อยสามไม่ได้บอกตัวด้วยเอาเอาเกลือเกลือเลยเผื่อ อี เอ มันจะให้แบบให้น้ำตาลบ้างนะผมเดี๋ยวขอโอ้โอ้หัวใจจะวายอันแรกไม่มีอะไร <laughs> มาอันที่สองของจริงครับผมแล้ววอล์กมาเป็นฮอลแลนด์เหอะอยากได้ฟันไลท์ญี่ปุ่น ซี เอ็ม โมนาเฮ้ยมีนามีโนะเหรอจริงด้วยทุกคนเด็กเก่าดิเวอร์ว่ะทุกคนเด็กเก่าหงโอ้โหนี่เกลือดิทุกคนโอ้โหเหลือจะเชื่อก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับผมขอบคุณที่ท่านที่รับชมจนจบสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม